สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่น้องพี่น้องสีน้องบอกเกพี่น้องสีน้อง
ทำอะไรครับอาจารย์
อยากบอกเลย
โอ้น้องก็บอกหน่อยวะ
เปลี่ยนมอเตอร์สวิง
โอ้ โหอันนี้มันใสเลยเนาะ เอาอะไรไอ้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 นี่มันไอ้แดงๆนี่มันเป็นอะไรอาจารย์เจียว ฮะเนี่ยไอ้แดงๆนี่อยู่ข้างในเนี่ย
นะ
เป็นกระลูกร้อยเลย
อืม
ใช่ไหม เหมือนลูกลอยเนาะ ลอยนี่นะน้ำมันวะ เปลี่ยนกรองก็เรียกกรองอะไรนะกรองแก้ววะ
มันจะแยกมาวันนั้นขนาดพี่ติ๋มแยกยังไม่มา
เราก็เทน้ำมันใส่นี่ก่อนไม่ได้ปะ
มันไม่มี
เบอร์น้องน้องทั้งหน่อย
เปิดไม่ได้นะ มันต้องเป่า
เป่าให้มันมา
เดี๋ยวเรา
ไม่เราใส่กรองนะอะไรกรอง
ลองใส่ดูก่อนว่ามันจะแยกมา
โอ้แยกมันโม้งบไปหน่อย เราจะทำการเปลี่ยน กรองครับ กรองโซล่า หรือกรองแก้วนั่นเองครับ
เบอร์อะไรนี่
เบอร์ สิบเจ็ด
ไปเอาให้ผมหน่อย
แต่ไม่สิบเจ็ดกับสิบสี่
พี่เอาไปเอาให้
โอ้หนอ ไม่สิบเจ็ดกับสิบสี่ มีใครอยู่ข้างในไหม
มีใครทราบ
<laughs> มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า
ตัวนี้หรือเปล่า
ไหน
อุ๊แน่น
โอ้แน่นแล้วเนาะดูด
ใช่แค่เปลี่ยนหรือเปล่า
ฮีเปลี่ยนอะไรมันจะคราบขนาดนี้
เฮ้ยรับเลย
ฮะ
รับเลยนี่
มันต้องไปนู่นวะ
ลงไปนี่ โอ้
คลายออกซ้าย จันชูซ่อมบำรุงเจ้ายักษ์เขียวครับ อึดอึดนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าข้างในมันจะมีเศษ
เสียยาก
เศษพวก สิ่งปฏิกูลหรือเปล่า สกปรกหรือเปล่านะครับ มีไหม เทดูไหมอาจารย์ เทดูไหม เฮ้ยทำไมมันนิดเดียว อู้มีเศษอยู่นี่เนาะข้างในเห็นไหมมันเป็นเส้นเลย เนาะ เห็นไหมเศษนะ ทำไมมันนิดเดียววะอาจารย์ชู
เดียว
มันไม่เต็มนะนี่เนาะ เดี๋ยวเราเทดูครับ
เห็นไหม
เทใส่นี่นะโอ้สกปรกลองเทยังไงอ่ะ โอ้ เฮ้ยเทดูเลยโอ้ เศษนั่นนะ มันมีเศษเหมือน อะไรดำๆไม่รู้ว่ะอาจารย์ชู
มันเศษแล้วนะ
อืม อ่ะแต่เดี๋ยวเก็บไว้ใส่มิซู ไม่เอาเหรอ <laughs> จารย์ชูก็ใส่ตัวใหม่ไปแล้วครับ
เด้งออกเลย
นี่ใช้เครื่องมือผิดประเภทอีกแล้วนี่
แล้วง่ายไหมอ่ะ เอ
<laughs>
อ
เดี๋ยวมาดูอาการนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่า
ดูทำไม
แยกเลยนะ
อย่าเพิ่งแยกดิยังไม่ได้เอาเปลี่ยนนี้เอาเลย
เดี๋ยว
แยกหล่อไง
แยกรอยยังไงแล้ว ดึงนี่ออกก่อน
โอ้โห
น้องนนท์ไปงานศพยายหรือเปล่า
ไปแล้วบอก
ไม่รู้ยายเสีย ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยตอน พวกผมพากันไปกินนั่นน่ะกินข้าวบ้านแก
เหรอ
อืม โอ้ถอดออกมาได้แล้วครับ
ได้ที่ไหน ไหนไม่หลุด
มาดู คุณหมอชูครับจะทำการผ่าตัด เจ้าส้มเขียวเอ๊ะเจ้ายักษ์เขียว <laughs> โอ้ยโคมเยอะจัดไม่รู้ชื่อไหนเป็นชื่อไหน
แน่ครับวะ
แน่นมากเลยปะ ตรงนี้ต้องใช้ครีม อู้ ไม่แน่นเหรอ ต้องเอาไขควงงัดมั้งเห็นชู คงแบนอะ
เอาให้ผมหน่อย
เขาก็ตัดออกแล้วจาน
เสียบลึก
ฮะ เราค่อยตัดใส่ใหม่ก็ได้มั้ง สายมันเรือยาวอยู่ดิ
โอ้
คุณต้องคลายนั่นอีกหรือเปล่า
น้ำมันมาจากไหนเยอะแยะ ถังหมด อ๋อมันไปแยกต้น
ไปแยกไม่ใช่เหรอ
ไปมาจากแยก
จันชูเริ่มโมโหแล้วพี่น้อง นู่ ไหลตลอดเลยนะ เอาอะไรอุดไหม
เอา
เออ แจ๋วเลยให้มันไหลเข้าไปแน่นๆเลยเนาะ
ต้องตัดก่อนเลย
ฮะ
เนาะ
ตัดก่อนแล้ว เอาไกลไหมล่ะ มันก็ล็อกตัวนั้นไว้ก่อน ไกลตัดแล้วค่อยยัดเข้าไป ว้าแป๊บเดียวเกือบเต็มไปนั่นแล้วเนาะ พี่มันไหลตลอดเลยวะ
ไหลตลอดเลย นี่แหละมันต้องแยกนาน โอ้เต็มแล้ว
โอ้เกือบเต็มแล้วเนาะแป๊บเดียวเอง เปลี่ยนกรองโซล่าใหม่นะครับ เปลี่ยนสองตัวเลยใช่ไหมกรองชันชู
ครับ
ข้างล่างข้างบนเลยครับ กรองแก้วก็เปลี่ยน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูอาการนะครับว่า จะเป็นยังไง มันจะถูกใจอาจารย์ชูหรือเปล่า
เต็มบึ้บเลย
โน่โน่ไหลออกมานี่แล้วเนาะ
ว้า
ไม่ต้องแยกกันมั้งเนี่ยดูแล้ว
แต่เดี๋ยวถอดถอดถอดสายนั้นให้อาจารย์ชูหน่อยวะ
ถอดไม่ได้หรอกถอดยาก
ฮะ ว้า
หาอะไรมาอุดไว้ก่อน
ปิดน้ำมันก่อนได้ไหม
มันมีมันมีวาล์วปิดที่ไหนแล้ว
เฮ้ยรั่วตรงไหน
มันได้รั่วหรอกมันซึมนั่นแหละ
ใช่ไหม
มันซึมหยดนี้เนี่ยที่มันหยดลงสายเนี่ยออกมา
นี่ ใจเย็นลูกพี่ ออกดีเถอะ พี่มีอะไรอุดฟังนี่
อุดอะไรเนี่ย
เนี่ย
เอาอะไรอุดล่ะ น็อตมันอุดน็อตก็อุดไม่ได้อีก เอาถุงยางไหมถุงยางมัดมัดมัดไอ้นี่ไหม ถุงยางมัดก่อนไหม โอ้
ล้างมือผมเด้อ
ภารกิจ
แทงทะลุมือมาเลย
ภารกิจเร่งด่วนครับของอาจารย์ชู <laughs>
นี่เขาใช่ไหม
ต้องโยกด้วยปะ
โอ้
ยิงรีบมันยิง
อืมอยู่ไหมเอานี่บิดเลยป่ะ เอานี่บิดเลยโอ้ย
เกือบไปแล้ว
<laughs>
พุ่งเราไหมอ๋อ ไม่มีอะไรเลย
ฮะ ยังไงจ๊ะทำไมมันมันไหลแท้
ก็น้ำมันมันมาทีนี้เข้ากองตัวนี้แล้วก็มาเข้ากองนี้
นี่ครับ นี่ตัวเก่าครับ เปลี่ยนออก นุ่นตัวใหม่ แสดงว่ามันไหลไงตัวนั้นน่ะเนาะ อุ้ยอันนี้โจกเลย ทำการเปลี่ยนที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับอะไรที่เปลี่ยนออก สองอย่าง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ